ครับสวัสดีท่านผู้ชม พบกันอีกแล้วครับผม วันนี้เรามา อะไรล่ะโนเวทสาเก่าครับผม ดูครับผม ทำยาก เพราะว่ามันมีแต่ขี้เลน แมคโครผมยืนอยู่นี่ก็เอียงซ้ายเอียงขวานะครับผม มาโนเวทสาเก่าครับผมบาทเท่าเกินว่าอัน มาฮือสาเก่า จากสาเก่าที่ว่า มันตื่นครับผมเบิ้งครับผมเนี่ยครับ ดูสภาพผม เวลาเดินเนี่ย ผมจะต้อง ใช้แขน ดึงตัวไปด้วยครับผม เพราะว่ามันมีเตเลนครับผม ปัญหาคือ มันขึ้นคันยากผมเวลา เราปั้นคันเนี่ย ดินก็จะไหล นี่ครับผม สุดเอื้อมแขนครับผมลึกนะครับเนี่ยแต่ว่าผมก็ต้องทำความ ลาดชันให้ได้1:3ครับผม ขอบอกสำหรับท่านที่เป็นมือใหม่1:3คืออะไร หมายความว่าถ้าผมลึก3 เมตร ผมก็ต้องดึง slope ให้ได้9 เมตร นี่คือความลาดชันของ1:3ครับผม บางคนก็สิว่ามันสิบ่นอนติหัวหน้าก็ไม่เป็นไรครับผม เพราะว่า ผมไม่อยากให้หน้างานผมมันมีปัญหาก็คือ ดิน มันจะสไลด์ครับผม นี่ครับผม แมคโครก็เอียงครับผม เวลาดึง slope ก็ดึงยาก เพราะว่า ถ้ามันเอียง ผมก็จะใช้วิธีแก้ปัญหาด้วยการปัดข้างครับผมเนี่ย บ้านเฮาเอิ้นว่าปัดข้างครับผมเนี่ย ปัดไปเลยพี่น้อง ง่ายแล้วก็เร็วดีครับผมลูบไปเลยครับผม ลูบแบบเนี้ย เขาเรียกว่าปัดข้างครับผม เนี่ยเห็นนะ นี่ครับผม สาลูกนี้รับเหมาในราคา20,000 กว่าบาทครับผม ก็ถือว่า ราคาดีอยู่ครับผม ผมทำโดยเฉลี่ยก็เมื่อวานก็ได้ครึ่งวัน เมื่อวาน ลงไปเก็บไส้ เมื่อวานถ่ายทำวิดีโอไว้ แต่ว่าพอดีไอ้ผมไปกด ลบข้อมูลบางส่วน หายไปหมดเลยพี่น้อง หายจ้อยเลย <laughs> วันนี้ต้องเริ่มต้นถ่ายทำใหม่ครับผม ตอนเก็บก้นเก็บสารนี่โอ้โห ลำบากมาก ขี้ตมเนี่ยท่วมแท็กเลยครับผม แต่ว่าโชคดีที่ว่าดินข้างล่างเป็นดินเหนียวก็เลยสบายครับผม ถึงมันจะเป็นเลนแค่เมตรกว่าๆก็ไม่มีปัญหาครับผมสำหรับผม ทำยากแต่เราก็ต้องทำครับผม ค่าแรงก็20,000กว่าเกือบ30,000ครับผม คนขับก็แล้วแต่สิให้ <laughs> เจ้าภาพแจกทิปก็เฮ็ดดีแล้วพี่น้อง เจ้าภาพว่าสิอัดฉีดครับผมฮะเราก็ทำไปครับผมเอาฝีมือแลกเงิน เอาความพึงพอใจของนายจ้าง คือความสำเร็จของทีมงานเราครับผม เนี่ยครับผมเก็บ เรียนมานี่ห้ามเดินเข้ามาเหยียบนะครับผม มิดขานะผมจำแท้ๆจำขา ท่านอาจจะว่าจำขาคือก็คือ ขี้เลนมันเยอะลงไป ท่านก็จะขึ้นยากครับผมใช่ครับผม เนี่ยดูครับผมเวลาผมเดินเนี่ยผมจะต้อง ใช้แขนดึงประคองตัวเองครับผมเนี่ยทางนั้นมันเดินไม่ไปครับผมโซ่มันหมุนแต่ว่ารถมันไม่ไป เพราะว่ามันเลน ถ้ามันเลนแบบนี้เทคนิคสำหรับมือใหม่นะครับผมผมขอแนะนำนิดหน่อยถ้าดินมันไหลท่านก็ดึงเบาๆไปเนี่ยดึงขึ้นมาเนี่ย ดึงมาเลยครับผมเนี่ยมีแต่เลนครับผมเนี่ย ท่านก็ดึงมาอัดแบบนี้ มาอัดรอยแท็กเก่าครับผมเนี่ยครับผม ดึงแบบนี้ครับผม ดึงอัดมาเลย อัดเข้ามาครับผมเนี่ย ดึงอุยุอายะ ไม่ต้องทำดีเท่าไหร่แต่เวลาเราเก็บเราจะต้องเก็บให้มันสวยงามครับผม เนี่ยครับผม ฝากกดติดตามด้วยนะครับผมจากช่องน้องใหม่ครับผม ของเราสายความรู้นิดๆหน่อยๆนอกนั้นก็เป็นความบันเทิง ท่านที่อยู่ในเมืองก็ดูด้วยความเพลิดเพลินได้นะครับผม เนี่ยครับผม เราก็จะเก็บแบบนี้ครับผม เก็บแบบนี้ เจ้าภาพบอกว่าให้ คันคูฝั่งนี้มันสูงหน่อยเราก็พยายามดึงดิน นะเอื้อมไปไกลๆครับผมดึงดินมาใส่ให้มันสูงๆให้ได้เนี่ยครับผมเนี่ยครับผมเทคนิค ในการเก็บสระเก่าเนี่ยทำยากเพราะว่าผมยืนเข้าไปอยู่เนี่ยถ้าดึงไปเนี่ย แมคโครก็จะไหลลงไปด้วยนะครับผมเนี่ยต้องระวังด้วย มันก็ไม่ง่ายหรอกครับแต่มันก็ไม่ยากเกินไป นี่ครับผม โอ้ ต้องดึงเบาๆครับ เดี๋ยวมันจะไหล มันจะพาแมคโครลงไปในก้นสระเพราะว่า เวลาผมดึงมาเนี่ย แท็กมันจะ ดึงไปด้วยมันจะแย่ มันขยับเขยื้อนได้ครับ อาจจะพูดไทยไม่คล่องเท่าไหร่ครับพี่น้องเพราะว่าผมเป็นคนอีสานครับผมแต่ก็จะพยายามพูดไทยครับผม เพราะว่าท่าน ที่เข้ามารับชมจะได้รู้ว่าเราก็เป็นคนไทยเหมือนกันครับผม <laughs> ผมไม่ใช่แรงงานพม่าหรือว่า แรงงานไร้สัญชาตินะครับผม <laughs> บางท่านอาจจะว่าโอ้ยเจ้าเป็น มีบัตรประชาชนบ่บางท่านอาจจะว่าครับผมแรงงานสัญชาติไทยครับผม อาจจะพูดไทยไม่แข็งเท่าไหร่ <laughs> แต่ว่าก็พอพูดได้อยู่ครับผม <laughs> เอาละครับผมทีนี้ก็เก็บแบบนี้ครับผมเนี่ยเราลูบเลยครับผมท่านเราดึงสโลปมาแล้วก็เอาหลังมันเนี่ยครับผมลูบเรียนเนี่ยลูบไหวครับลูบซ้ายลูบขวาแบบนี้ครับผมเห็นไหมเนี่ยลูบเนี่ยนี่นะปัดขึ้นไปเลย ปัด เนี่ย ส่วนนี้มันเกินเราก็ไล่หนีแบบนี้ครับผมเนี่ยลูบไปเนี่ยลูบแบบนี้ครับผม แล้วก็ลูบขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งเนี่ยเอาหลังลูบให้มันได้องศากันเนี่ย เก็บสวยงามก็ได้ผมแต่ว่า ทำ ถ้าสวยงามมากมันก็จะเปลืองน้ำมันเถ้าแก่ครับผมเราคำนวณว่าวันหนึ่งน่ะ มันต้องเสร็จเมื่อวันครึ่งวันวันนี้ผมจะต้องเก็บไม่เกินเที่ยงผมตอนนี้เวลา9 นาฬิกาก็เหลืออีก9 10 11 12นี่อีก3 ชั่วโมง 3 ชั่วโมงนี่ไม่มีปัญหาครับผม จบแน่นอน จากประดิษฐ ศรีเพชรครับผม ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ท่านที่เข้ามารับชม เข้ามาคอมเมนต์ได้ ตรงไหนทำบ่คือ ทำบ่ม่วน ทำบ่เข้าท่า เจ้าเฮ็ดบ่ถูกต้อง เฮ็ดบ่ดี เฮ็ดจังซั่นจังซี่ก็ให้คำแนะนำได้นะผม ท่านอาจจะเก่งกว่าผมก็แนะนำผมได้ครับผม ว่าตรงนี้เจ้าทำบ่เข้าท่าเด้อ หม่องนี้เจ้าเฮ็ดจังซั่นจังซี่ก็เข้ามาแนะนำได้ครับผม ผมพร้อมที่จะน้อมรับคำติชมครับผม <laughs> บ่มีใครแก่เกินเรียนครับผม ผมก็อาจจะขับนานสักหน่อย แต่ก็ไม่ได้ว่าขับนานแล้วผมจะเก่งเสมอไปครับผม อาจจะมีน้องๆ ที่ขับใหม่แต่ฝีมือดี ดีกว่าผมนี่ก็เยอะครับผม ก็เข้ามาคอมเมนต์ได้ครับผม เข้ามาพูดคุยกันได้ <laughs> ครับผม ดู แต่ผมจะบอกตั้งแต่น้องๆ ใหม่ๆ ที่เป็นมือใหม่ครับผม สำหรับอาจารย์ก็เข้ามารับชมสายบันเทิงได้ครับผม เนี่ย งบ 20,000 กว่า เกือบ 30,000 ก็ได้ประมาณนี้แหละครับ ก็พยายามทำให้ดี ถูกใจเจ้าภาพ คือความสำเร็จของทีมงานเรา คลิปนี้เอาแค่นี้ก่อนนะครับผม เพราะว่ามันกินเวลาท่านผู้ชมไปมากไปแล้ว กราบขอบพระคุณที่เข้ามาติดตามรับชมผม ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับผม จากประดิษฐ ศรีเพชรครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชม นี่ครับผม อีกครั้งหนึ่งครับผม